This is podcast from Asset Plus. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ รู้ไหมว่า podcast จากบลจ. Asset Plus ค่ะ เราจะมาแบ่งปันข้อมูลของบริษัทชื่อดังจากทั่วทุกมุมโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ สำหรับวันนี้ อี พี ที่ แปด นะคะ ก็อยากจะมาแชร์เกร็ดความรู้บริษัท ThunderSoft ซึ่งเป็นผู้ให้บริการเทคโนโลยีระบบปฏิบัติการค่ะ รวมถึงผลิตภัณฑ์และ Solution ต่างๆ โดยมีความเชี่ยวชาญในหลากหลายอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์พกพา Internet of Things ยานยนต์ และองค์กร รวมถึงเชี่ยวชาญในหลายระบบปฏิบัติการ ไม่ว่าจะเป็น Android Linux Windows และอื่นๆ จุดแข็งของ ThunderSoft ค่ะ ก็คือมี Partnership และ Connection กับผู้ผลิต Semiconductor Terminal Software รวมถึงผู้จำหน่ายอินเทอร์เน็ตและมือถือหลายเจ้าทั่วโลก ทำให้ ThunderSoft มีความได้เปรียบและโดดเด่นเหนือคู่แข่งในอุตสาหกรรมค่ะ นอกจากนี้ ThunderSoft ยังมี อาร์ แอนด์ ดี Center และบริษัทย่อยกระจายกว่า สี่สิบ เมืองทั่วโลก ทำให้เกิด Economic of Scale ช่วยลดต้นทุนในการผลิตค่ะ ล่าสุด ThunderSoft ได้จัดตั้งบริษัทร่วมทุนกับ Qualcomm อาร์ม และ Intel และมีห้องแลบปฏิบัติการร่วมกับ Qualcomm Intel Microsoft อาร์ม Samsung และ Sony รวมถึงบริษัทอื่นๆอีกมากมาย โดยการขยายความร่วมมือมาอย่างต่อเนื่องดังกล่าว ส่งผลให้ ThunderSoft มีความสามารถในการเร่งพัฒนา Smart Industry ได้อย่างรวดเร็วในช่วงที่ผ่านมาค่ะ โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา บริษัทมีรายได้เติบโตขึ้นจากปี สองพันยี่สิบ ถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นอกจากนี้ ThunderSoft ยังมีบริษัทลูกในเครืออย่าง ThunderX Auto Technology ซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านระบบขับขี่แบบอัตโนมัติ โดยมี Qualcomm เป็นผู้ถือหุ้น โดยในอนาคต ThunderX Auto Technology ตั้งเป้าว่าจะเป็นหนึ่งในผู้ให้บริการชั้นนำระดับโลก ด้านแพลตฟอร์มการประมวลผลยานพาหนะอัจฉริยะค่ะ และนี่คือเกร็ดความรู้ของบริษัท ThunderSoft หนึ่งในหุ้นจากกองทุน asp evochina ค่ะ นักลงทุนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางของบลจ. Asset Plus ค่ะ และพบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ผู้ลงทุนโปรดทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน